สวัสดีสวีดัตกันจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MaMa Channel กันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ตื่นเต้นมากๆ หลังจากเมื่อคืน มีข่าวว่ามีคนหายออกไปจากหมู่บ้านกกอก โอ้ย แอดตาแจ้งเลยเมื่อคืน ได้อ่านตามเพจ ตามเฟซ ตามกลุ่มต่างๆ แววๆว่า ตำรวจล็อกตัวใครบางคนออกไปแล้ว ยูทูบเบอร์ที่เกาะติดสถานการณ์หลายช่องก็ลากลับบ้านบ้าง ไม่มีการถ่ายทำตามติดชีวิตลุงในช่วงเย็นเลยบ้าง ดูเหมือนอะไรขาดหายไป วังเวงวิเวกวิโบเหว ไม่ว่าจะฝั่งลุงหรือฝั่งแม่ หลังจากตำรวจเข้ามาที่บ้านลุง โอยโอยโอยนอนไม่หลับเลย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แถมมีช่อง สิบ จี มาไลฟ์สด บอกว่าถึงกับเบรกรถบนทางด่วน เมื่อได้รับข้อความบางอย่าง เลยต้องตีรถกลับ โอ้ย มันคืออะไร ลองมาฟังและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยจ้ะ อะไรที่หายไปจากที่เราเห็นกันทุกวัน ปริศนาที่เราตั้งตารอ จากเหตุการณ์เมื่อวาน หก มกราคม สองห้าหกสี่ โดยรวม ในช่วงเช้าที่ลุงพลได้เดินหน้าสร้างพญานาค แต่ช่วงสายๆ ราวๆเที่ยง มีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าพบลุง และพูดคุยกันสักพัก โดยไม่อนุญาตให้ยูทูบเบอร์ได้ถ่ายทำ จากนั้นไม่นาน ป้าแตนก็ไปธนาคาร ทำการเบิกเงิน ค่าอะไรก็ไม่รู้ ยังไม่มีใครรู้เลย เพราะไม่ได้ให้ยูทูบเบอร์ตามไปถ่ายเหมือนปกติ จากนั้นไม่นานก็มีผู้ใจบุญที่ได้เอ่ยก่อนหน้านี้ว่าจะซื้อจักรยานมาให้นักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมเยือนหมู่บ้านกกอก ได้ปั่นชมวิวและธรรมชาติ ซึ่งก็มาส่งแล้วจำนวน สิบสอง คัน โดยระบุไว้ว่าให้ผู้ใหญ่นิ่มหนึ่งคัน ให้ผู้ใหญ่โจ้หนึ่งคัน ผู้ใหญ่โจ้นี่ก็น่าจะเป็น ผู้ใหญ่บ้าน อ่า ผู้ใหญ่หมู่บ้านยูทูบเบอร์เนอะ ที่เหลืออีกสิบคันก็ให้ลุงพลป้าแตนไว้ดูแล ซึ่งป้าแตนบอกว่าจะให้หยอดเหรียญ สิบ บาท ยี่สิบ บาทก็ว่ากันไป แล้วก็จะนำเงินนั้นเอาไว้เป็นค่าบำรุงรักษาจักรยาน โดยก่อนที่จะนำจักรยานออกไปปั่น ก็ต้องมีการแลกบัตรประชาชนกัน ก่อนที่จะนำจักรยานไปขี่ เมื่อเอามาคืนก็จะคืนให้ พร้อมทั้งมีผู้ใจบุญร่วมบริจาคเงินใส่ซองร่วมทำบุญในการสร้างพญานาคมาอีกส่วนหนึ่ง และก็ยังมี เอฟ ซี ของป้าจำลองบริจาคมาอีก สามหมื่น บาท ดังที่ป้าแตนได้พูดผ่านคลิปในช่อง YouTube ไว้ แต่ในช่วงค่ำได้เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้หลายคนนอนไม่หลับกันเลย ก็คือมีบางคนหายไปจากพื้นที่ ชาวเน็ตก็คาดเดากันไปต่างๆนานา ว่าไปไหนนะ บางคนก็บอกว่าเขาสองคนเดินทางไปถอนฟ้อง คดีคุณอัจฉริยะที่เป็นคดีหมิ่นประมาทกันเมื่อหลายเดือนก่อน บางคนบอกว่าที่ตำรวจมาหาตอนเที่ยง คือมาเชิญตัวให้ไปเข้าเครื่องจับเท็จ เอ๊ะ มันยังไงกัน ส่วนอีกด้าน มีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่ง โพสต์ไว้น่าสนใจว่า ดารามันไปเข้าเครื่องจับเท็จ อึ่งกับดำตับเป็ด ล่วงหน้าไปก่อนแล้ว สาธุสาธุสาธุ สี่หลังขอให้ได้ขอให้โดน เพียง ปลอค่อมเบิกเงินเตรียมไว้แล้วจ้ะ โพสต์ต่อมาล่าสุดเมื่อเช้านี้ หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ เหมิง พยายามติดต่อท่านฟิช แล้วก็แองเจิลทุกช่องทาง แต่เขาไม่รับสายและไม่ตอบแชท สมหน้าหน้า ให้มึงรู้ไว้เสียบ้างว่าการโดนเทอาการมันเป็นยังไง เทมาเทกลับไม่โกงจ้า คือถ้าโดนจับจะช่วยไหม เงียบ จะให้ทนายไปช่วยอยู่ไหม เงียบ วาย สาแก่ใจกูนัก รักนะจุ๊บจุ๊บ ส่วนมีคอมเมนต์บางท่านเมนว่าทางด้านฝั่งแม่ได้โพสต์ทิ้งท้ายไว้เมื่อเย็นวานประมาณว่า หายไปหลายวันไม่ได้ไลฟ์สดขายของ แม่ค้าขอแจ้งลูกค้าทุกท่านว่า ตอนนี้สัญญาณเน็ตที่บ้านไม่ค่อยดี กำลังอยู่ในช่วงปรับปรุงนะคะ น่าจะได้เจอกันอีกทีวันเสาร์ที่เก้านี้ค่ะ ซึ่งก็สอดคล้องที่ก่อนหน้านี้ลุงได้บอกกับสื่อว่าวันที่ เจ็ด แปด ไม่อยู่กกอกจะเข้ากรุงเทพ คดีเริ่มเข้มข้นมากขึ้นจากที่มีกระแสก่อนหน้านี้ว่าหมายจับจะออกก่อนวันเด็ก มาถึงวันนี้ถ้าหมายจับยังไม่ออก ก็คงไม่เป็นไร อย่างน้อยมีอะไรคืบหน้าให้เราตื่นเต้นกันบ้างก็ยังดี ซึ่งจากที่ตามข่าวมาทราบว่าหน่วยสืบสวนกลางได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปเมื่อประมาณสองอาทิตย์ก่อนหน้านี้ และคนร้ายได้ติดกับดักแล้ว เพราะทางเจ้าหน้าที่น่าจะรวบรวมหลักฐานได้ครบแล้ว คงเหลือแต่อยากให้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงอาจจะมีการดำเนินการบางอย่าง ซึ่งเราก็คาดเดากันไปได้อีก ส่วนทางด้านช่อง YouTube สิบ จี ได้ออกมาไลฟ์สดเมื่อเช้าวันนี้ คือวันที่ เจ็ด มกราคมว่า ไม่สามารถพูดอะไรได้มาก แต่ที่แน่ๆเลยก็คือ ตำรวจได้ออกหมายจับแน่ ฟันธง เพราะทุกอย่างกระจ่างสำหรับเจ้าหน้าที่แล้ว และที่ผ่านมาเหล่าบรรดานักวิเคราะห์จากช่องต่างๆ ก็วิเคราะห์กันไปรายวัน จากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ความผิดปกติต่างๆ ไม่ว่าการให้สัมภาษณ์ที่ไม่ตรงกันเลยสักครั้ง วันนั้นพูดแบบนั้น วันนี้พูดอีกแบบ หรืออาจจะเป็นเรื่องเงินบริจาคต่างๆ ที่ไหลเข้าบัญชีของทั้งสองฝั่ง ไม่ว่าจะเป็นฝั่งแม่หรือฝั่งลุง การไม่กระตือรือร้นที่อยากจะได้ตัวคนร้ายของฝั่งแม่ ด้านลุง ตอนแรกก็ดิ้นรน พยายามที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง แต่พอเงินบริจาคหลั่งไหลเข้ามา ก็ดูเหมือนว่าประเด็นจะถูกเบี่ยงออกไป ว่าอยากอยู่แบบสงบสงบ ไม่อยากวุ่นวาย อยากอยู่แบบบ้านๆ แต่ก็มีการเปิดรับบริจาค หรือเปิดช่องทางให้สามารถส่งเงินให้ทำพญานาคได้ในทุกวัน ส่วนเรื่องคดีก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจไป ซึ่งดูเหมือนว่าพูดเหมือนกันเลยทั้งสองฝั่ง ทั้งฝั่งแม่และฝั่งลุง ส่วนเรื่องรางวัลนำจับที่คุณอุ๊บวิริยะถอนตัวที่จะช่วยเงินรางวัลนำจับจำนวน หนึ่งแสน บาท ลุงก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อช่องหนึ่ง ว่าเงินมันยังลอยอยู่ในอากาศ แต่เมื่อมีการจับจริง ใครที่ได้เคยพูดไว้ว่าจะช่วย ก็สมควรที่จะออกมาช่วยตามที่พูดไว้ ซึ่งประเด็นตรงนี้ก็น่าคิด เพราะตามหลักแล้วการพูดของคุณอุ๊บว่าจะช่วยตั้งแต่แรก เป็นการสมทบเงินรางวัลนำจับให้แก่ผู้ที่สามารถชี้เบาะแส จนสามารถนำไปสู่ผู้ร้ายตัวจริง จนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจออกหมายจับได้ และเอาโทษกับผู้นั้นได้ จึงจะมีการจ่ายจริง แต่เมื่อเวลาผ่านไปดูเหมือนไม่มีใคร กล้าออกมาให้ความร่วมมือ จนทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องวางแผนกันเอง ซึ่งถ้าคุณอุ๊บหรือใครที่เคยออกปากว่าจะช่วย ก็สามารถถอนตัวได้เสมอ ดังที่ท่านทนายอุทัยได้เคยกล่าวไว้ในคลิปของท่าน แต่จากที่ฟังท่าน ท่านเคยบอกไว้ว่า ถ้าไม่มีพยาน หรือไม่มีบุคคลชี้นำเพื่อให้ไปสู่การออกหมายจับ แต่ครั้งนี้ตำรวจน่าจะจับ เพราะคนร้ายน่าจะจำนนด้วยหลักฐาน ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องจ่าย อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วต้องจ่ายหรือเปล่า ทีนี้เรามาดูกันว่าคนที่น่าสงสัยว่าจะเป็นผู้กระทำผิด หรือมีส่วนร่วมรู้เห็น เกี่ยวข้องกับการตายของน้องนั้น จะถูกออกหมายจับเมื่อไหร่ ไม่นานเกินรอแล้วนะจ๊ะ ส่วนถ้ามีความคืบหน้ายังไงต่อ MaMa Channel ก็จะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย